โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม
No, no.
วันนี้ผมจะมาลองสุ่มชุดในไดมอนด์ระยะละกัน คุณดูก็ดูละกันนะว่าบัตรบัตรผมมีเท่าไหร่ อืม ก็ไม่เยอะหรอกร้อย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 ยี่สิบเจ็ดอันเอง <laughs> สะสมไว้ค่อนข้างนานนะ ก็เราจะมาดูว่ามันจะออกมันจะออกไหมครับผมว่าเพราะผมว่ามันออกอยู่แล้วแหละ มันตันแค่ร้อยห้าสิบไม่เนี่ยมันก็เกินละ แต่เราจะมาดูว่ามันจะกี่ใบนะ มันจะออกกี่ใบนะ กับชุดอสุรกายพันเดือดนะครับผม ก็เรามาลองสุ่มไปเลย เราต้องสูตรสูตรสูตรหน่อยแล้วกันนะหนึ่ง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 สิบนะครับผม อันหนึ่งแล้วกันปึ๊บ โอเคไม่ออกครับผมอีกหนึ่งทีทึบไม่ออกนะครับผม ตอนนี้สิบได้ผมหนึ่งสองสามไปปุ๊บ โอ้โหไม่ออกว่ะ โอ้โหเกลือโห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 ได้หมวกอะไรเนี่ย หน้ากากเหมยปั๊มเชดเราต้อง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 เราเปลี่ยนชุดเราต้องเปลี่ยนชุดเราต้องเอาตัวดำไปนะครับผมคุณดู มันเป็นเทคนิคนะครับผมคือต้องเอาตัวดำไปนะเอาตัวเริ่มต้น นี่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 เดี๋ยวเราจะถอดเดี๋ยวถอดคาตานะออกก่อนแป๊บแป๊บแป๊บถอดคาตานะออกก่อนไหนว่าไหนว่านี่นี่ปึ๊บนี่นะผมเอ้ยตอนนี้กี่ทีแล้วสิบสามทีนะผม ผมว่าน่าจะประมาณห้าสิบทีออกนะ เดี๋ยวลองอีกอีกอีกสองใบโอ้ไม่ออกว่ะนะโมโอ้ไม่ออก เราไปดูสิบทีครับผมหนึ่งสองสามไปโอ้ไม่ออกว่ะเป่งเป่งเกลือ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 นะครับโหเกินไป จี เอ็ม ยี่สิบหกรอบแล้วเนี่ย อีกรอบหนึ่งไปโอ้โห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 เฮ้ยท่าทางใหม่ป่ะเอ๊ะแต่นี้ไม่ค่อยเกลืออะไรนะรถเกลือความที่หน้าบ้านผมเองครับโอ้โหเดี๋ยวเราสุ่มอย่างอื่นดิ ทีนี้ทีนี้ปุ๊บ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 นี่โอ้โหไม่ออก เกินไปอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลือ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  โอ้โหสี่สิบแปดรอบ ดู ผมว่าห้าสิบรอบไม่น่าออกนะเดี๋ยวเราสองใบครบห้าสิบรอบปุ๊บโอ้โหไม่ออก โหไม่ออกโหเกลือ เค็ม เค็มปี เค็มจริงๆ คือเค็มโพดอะเอาง่ายๆ ไอ้สี่ใบเศษเศษสี่ใบไม่ออกเศษสี่ใบ เศษสี่ใบ โอ้โหไม่ออกเลย ไม่ออกเลย โอ้โหกี่ใบวะเนี่ย กี่ใบวะนับก่อนดิ ขอนับแป๊บนะคนดูแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โหสี่สิบหกใบ ห้าสิบสี่ใบนะผม ถ้ารวมกับที่ไอของฟรีเลยนะ โห สุดจริงสุดจัด เราดูเราเอาอีกสิบรอบ สิบสิบ สิบสิบสองครับผมสิบสิบหนึ่งนะโอเค ปึ๊บ สิบ โห หนึ่งโหโหไม่ออก หกสิบใบสุดท้าย โอ้โหไม่ออก
In their tongue, he is
โอ้โหออกสักทีอะไรออกวะ โอ้โหออกสักทีโอ้โห กี่ใบวะเนี่ยโอ้คุณดูผมหมดไปกี่ใบเนี่ย โอ้โห โอ้เกินโอ้กี่ใบวะเนี่ยโอ้ โคตรหมดเยอะเลยหมดเยอะจัด โอ้เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึง ขอถ่ายรูปแป๊บ โอ้กี่ใบวะเนี่ย โอ้โหออกชุดโอ้โห คือผมผมผมไม่เคยเอาชุดไหนเยอะขนาดนี้นะ กี่ใบวะโอ้โห เก้าสิบเก้าใบ โอ้ทำไมผมไม่ดวงดีแบบพี่โจบ้างวะ โอ้เกินโอ้คนอื่นหมดเท่าไหร่ก็คนดูคนไหนหมดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะผม ผมไปแล้วผมโอ้เกลือ โลกไตรามหาแล้วโอ้ เดี๋ยวเราไปดูชุดไหน มันจะสวยตามตามเนื้อเรื่องหรือเปล่า นี่ดูสิ เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่นี่อยู่นี่ นี่ เชด ฟึบปุ๊บปิ้งปิ้งชุบปิ้ง ตะแมว อืม เปิดสิ เฮ้ยผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เลย ตาแดงด้วย อุ้ยกัดนะ ลองทำแนวนี้ดูแล้วกัน ก็สวยอยู่ ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม คลิปนี้ผมโคตรจะลงทุนเลย ผมเอาบัตร diamond ทั้งที่ผมทั้งทั้งชีวิตดีกว่าที่ผมเก็บมานะ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าผม แล้วเจอกันใหม่ผม See you again ครับผม